เนี่ยครับ
เนี่ยสี่งวดติดแล้วเนี่ยสามตัวนะ
โอ
คุ้ณอธิษฐานเอาจะก็เห็นอยู่เลย
ส่วนมากเป็น สองตัวหรือสามตัวครับแม่ชีครับ
สามนี่แต่บนหมดเลยค่ะ
บนอย่างเดียวสามตัว
บนอย่างเดียวเลย
เอา
แต่แต่มันไม่สามหรอกแต่ว่ามันกลับไปกลับมาตรง
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับ วันนี้เราอยู่ที่เอ่อวัดแม่ชีลึกลับนะครับ ผมเราจะมาตามแนวทางของโบราณกันนะครับ ครับได้ยินข่าวมาว่าถูกมาแล้ว4งวดนะครับ FC ครับผมทางช่องก็เพิ่งได้มีโอกาสได้มาหาแม่ชีนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของแม่ชีลึกลับกันครับ
ไหแตก
ไหแตกนะครับ
แบบที่นี่ก็เป็นเมืองโบราณ
นั่นก็คล่องค่ะ
อันนั้นของโบราณเหรอครับแม่ชี
เอ
โอ
อเนี่ยของโบราณเนี่ย
้
นี่แหละของโบราณน่ะ
ครับ
เนี่ยได้อยู่ไอ้นี่แหละขุดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ขุดขุดอยู่ในฐานพระโบสถ์
โบสถ์ โบสถ์ค่ะ อืม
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 เจอของโบราณที่มาของสี่งวดติดใช่ไหมครับเนี่ยของโบราณเนี่ยครับ
อืม อ่าเนี่ยสี่งวดติดแล้วเนี่ยสามตัวนะ
โอ
คุ้ณอธิษฐานเอาจะก็เห็นอยู่เลย
ส่วนมากเป็น สองตัวหรือสามตัวครับแม่ชีครับ
สามนี่แต่บนหมดเลยค่ะ
บนอย่างเดียวสามตัว
บนอย่างเดียวเลย
เอา
แต่แต่มันไม่สามหรอกแต่ว่ามันกลับไปกลับมาตรงตรงที่ตรงที่อะไรหกไอ
ทำสั้นแล้ว
ศูนย์หกนะเนาะเพื่อนให้ห้า
ไปแล้ว
เพื่อนให้ไออะไร
โอ้ติ
ให้หกหกห้าศูนย์บอกพ่อไว้เออมันออกทั้งล่างทั้งบนนะ
บ่บอกเนาะ
โอ้ออกทั้งล่างทั้งบนเลยเหรอครับ
ช่วงนั้น
โอ
อ่า
้
ว่าศูนย์หกนะ
ครับ
อืม
มันหกห้ากับศูนย์หกอันนี้มันอะไรนะโอ้ย
ออกข้างล่างข้างบนเลย
อืม
สี่งวดใช่ไหมครับ
ค่ะ
สี่แล้วค่ะ
สี่งวดแล้ว
อืมแต่งวดที่ห้ามันจะเป็นยังไงเอาพ่อไหวมา
งวดที่
อธิษฐานนะ
มา มานั่งว่า
มามาพ่อไหวจะเพื่อนถูกกันกับพ่อไหว
อืม
พ่อไหวคักหลายพ่อไหวเห็นเด้มีแต่พ่อไหวเห็นเด้ค่ะ
ครับ
พ่อไหวถ่ายนะอืม
แม่ชีไม่ฝันเหรอคะ
ไม่ไม่ฝัน
แม่ชีไม่ฝัน
อืมอืม
มีแต่ปูมาบอกอย่างนี้เหรอครับแม่ชี
นี่แต่ปู่บอกค่ะ ไม่ไม่ค่อยฝัน
อืม
โอ้
ปู่สิมาบอกเลย
อืม ปู่มาบอกจังสิละค่ะ ไม่ค่อยฝัน
ครับ
งวดนี้ปู่มาบอกแล้วบ่ค่ะ
ยัง
ก็
สิขอเอา
ขอเอาเนี่ยแล้วปูเนาะแม่ชี
นี่เนาะ ไปซื้อ
อืม
เนาะ
แม่ชีซื้อกับปู่นะคะ
อืม อืมไปพ่อไหวไป
ครับผม เดี๋ยวแม่แป๊บนึง
อืม
คือถูกมาแล้ว4งวดนะครับผมสำหรับแนวทางของโบราณนะครับ
อืม อืม
งวดที่แล้วได้ตัวใดฮะ
เนี่ยงวดที่แล้วตัวไหนพ่อ
งวดที่แล้วได้เจ็ดศูนย์สาม
ตัวใดงวดที่แล้ว เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ด
อืม
โอ้
อืม
อ๋อ
เจ็ดศูนย์สามหรือหนึ่งศูนย์สาม
ค่ะ
เจ็บเจ็บเหมือนแบบแบบนี้เหมือนหนึ่ง
อืม
อืม
มีแต่ตรงไหม ตรงหมดงวด
ตรงๆเลยเหรอครับแม่ชี
อืมงวดศูนย์หกมันก็ตรงศูนย์เจ็ดมันก็ตรงเนาะพ่อไหวเนาะ
ครับ
แต่ได้ว่านั้นมันสามศูนย์เจ็ดบอกต้องสามนะแต่แต่มันมันมันจะเป็นบนหมดนะคะทั้ง
อืม
ครับ
สี่งวดเลยมันไม่มี
ส่วนมากจะมาบน
งวด
ล่าง
อืม
งวดก้อนเนี่ยเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อืม
คือสี่งวดแล้วนะครับสำหรับของโบราณนะครับผม
สี่งวดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
งวดนี้งวดที่ห้าครับแม่ชีเห็นเป็นหกหนึ่งห้านะครับ
จ้า
อืมเป็นเห็นหกหนึ่งห้า
อืม
อืม
แต่ FC เห็นเป็นตัวใด
ของโบราณ
คู่หวานผัดไอ้คู่หวานผัดเห็นในหนึ่งห้าศูนย์คู่หวานเห็นแต่ว่าแม่ชี้เห็นตัว
อืม
อืม
นี้ปูก็เลยให้ตัวนี้แล้วว่า
ครับ อืม
ครับ
อยู่น้ำแม่ชี้เตี้ยนละแล้วว่าหกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้ากับหนึ่งห้าศูนย์นะครับ
อืมแต่ปูก็ให้อืม อืมคู่หวานเห็นตัวนั่นคู่หวานว่า
หนึ่งห้าศูนย์
อืม
หนึ่งห้าศูนย์กับหกหนึ่งห้านะครับ
ไม่ออกมาเบิ่งหลายได้เมื่อนั้นฉันว่าแล้วฉันบอกว่าถ้าพ่อไหวก่อนฉันว่าบ่ตัวเดียวกันกับหลวงพ่อบอกฉันตัว
ครับเห็น
แปดหกสามนะหลวงพ่อบอกฉัน
เห็นเป็นหกสามนะครับ FC ครับผม
อื
บางท่านอาจจะเห็น
ม หนึ่งหกสามหลวงพ่อบอก
หรือไม่ ขอยืม ขอยืมทุบอันนี้สักหน่อยนะชี้เราสามารถชี้ได้ไหมครับ
ได้ได้
ชี้ได้ค่ะ
นี่นะฮะ FC ครับผม นี่นะครับผมหก
อืม
สามนะ
โอ
อืม
นะ
้
อันนี้ผมว่าชัดนะหกสาม
อืม อืม
อืมชัด
นะครับผม อ่าใช่ไหมผมไว้เนาะ
อ่า อ่าชัดเจนเลย
นี่แหละถ้านั้นน่ะจะเห็นแบบนี้ค่ะ
อืม อ
โอ้หกืสามเลยนะครับ
ม
วันนี้มาเห็นหกสามเห็นตัวเดียวกันหมดทุกคนเลย
เนี่ยวันนี้เห็นตัวเดียวกันหมดเลย
แต่เดี๋ยวซูมมา ขยับไปใกล้ๆนะฮะ
แต่ไม่ชีไอแต่ไม่ชีไอ
FC เห็นไหมครับผม
อืมซซูมไปที่เดียวกันเลย
ถ้านั้นถะบอกหนึ่งหกสาม
อืม
ชัดเจนเลย
ตัวเดียวกันกับแม่ชี
เห็นเป็นหกสามไม่หกสามก็หกห้าเลยนะ
อืมหกสามเก้าสามตัวเดียวกันนะ
อืม
เอาหัวขึ้นหัวลง
FC เห็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อค่ะ
ครับ
ชัดเจนเลยนะ
โอ้ชัดเจนเนาะ
ครับ
โอ้ตัวใหญ่นะ
อัน ครับ
อืม
เขาโยมมานี่ล่ะ เอาของมานี่ล่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ปูคนไล่มาหา
ปู
โบสถ์นะแม่
ก่อนเพิ่นจะสร้างอ๋อ
ก่อนเพิ่นสิสร้างโบสถ์ค่ะ
ครับ
โดนแล้วตัวเนี่ย
โดนค่ะ ตั้งแต่ปี เพิ่นขุดพ่อตั้งแต่ปี ปีสี่เก้าอันตั้งแต่ปีสี่ห้าสี่เก้า
อืม
อืมเพิ่นเพิ่นขุดตั้งแต่ปี
บ้านพวกไหแตกพวกหยังเพิ่นก็ได้ย้ายออกมา
อันก็สิเพิ่นสิได้ย้ายออกมานี่ เพิ่นว่าเอาไหแตกนี่ไปสงสงกรานต์ซะซั่น
อ๋อ
อืม
อืม อืม
แต่ก็บ่มีผู้ใดเห็นว่ารู้ว่าของอยู่ในหั้น
บ่มีผู้ใดเห็น
ครับ
บัดนี้ผู้ผู้เพิ่นเอาไว้แม่นหลวงพ่อเอาไว้ในกุฏิเพิ่นบัดนี้
ครับ อืม
อืม
สมพ่อฉันว่าสมพ่อพระน่ะมานอนพระมาอยู่นี่นอนบ่ได้มีเรื่องตลอด
อืม อ๋อ
อืมพระก็นอนบ่ได้
ว่าแต่อยู่ในกุฏิหั่น
ครับ
ครับ
แล้วก็ซุมนี่ก็บ่เห็นว่าของอยู่ในใต้พุ่น
อืม
ใต้ไหแตกนะคะ
ครับ
บ่รู้บ่เห็น
อืม
บ่เห็น
บัดจั่งใดแม่คือไปเห็นมื้อนั้นครับ
เอามือนั่นมาโคนอันมอมนั่นแล้วเอาไหแตกมา
อืม
แล้วเลยว่าเอาเอาไหแตกมาให้แล้วเด้อว่าซั่นฉันก็เลยสิมาเลี้ยงไหแตกกันอยู่ศาลองค์หญิงหั่นล่ะ
ครับไหแตกนี่เป็นไหโบราณบ่แม่
เป็นไหโบราณเด้อยู่ศาลองค์หญิงเด้ฉันเอาไปเลี้ยงไว้หั่น้
โอ ครับผม
อืม
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะฮะของแม่ชีนะครับผมเลขของโบราณนะครับ FC ครับผมเข้ามาแล้วเนี่ยสี่งวดนะครับผมงวดนี้งวดที่5นะฮะทางช่องก็ได้มีโอกาสได้ได้มาถ่ายทำนะครับวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ แม่ชีก็
เท่านั้นฉันก็เอาไปไว้
อยู่พอดีนะครับ ปกติแม่ชีก็จะเดินทางไปอ่าอุบลเอยไปหลาย ๆ ที่นะฮะไปปฏิบัติธรรม
ฉันเว้าก็บ่ไหวอย่างนี้
นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผม
ที่บ่เสีย
ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ต้องฝากแนวทางนะครับของแม่ชีลึกลับนะครับผมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ